สวัสดีครับเพื่อน YouTube วันนี้ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ จะมาแนะนำ เรื่องหินประดิษฐ์นะฮะซึ่งอันนี้ยังเป็นสิ่งที่นิยมกันอยู่มาถึงทุกวันนี้นะฮะ อันนี้มันเป็นแคตตาล็อกของหิน ประดิษฐ์ ซึ่งเจ้าของก็จะชอบสีเขียว สีเขียวค้ำน้ำตาลค้ำนะฮะน้ำ สีครีมออกแดง มันจะมีแคตตาล็อกอยู่ขนาดนี้ที่เป็นยอดนิยมของเขานะฮะ ถ้าเผื่อเราจะตกแต่งหรือจะเลือกประดิษฐ์ไว้ที่บ้านก็ให้เลือกเพราะเฉดสีพวกนี้มันจะบังคับอยู่แค่นี้ครับ นะฮะ ในกรณีที่ว่าแผ่นใหญ่มากหรือเป็นผนังที่เป็นฟุตคูณฟุตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เลือกขนาดไปนะฮะเขาจะมีไซส์ของเขาเนี่ย บอกตามที่เราต้องการเลยนะฮะเราก็ปูว่าพื้นที่จำนวนเท่าไหร่ เผื่อไว้นิดหน่อย เราก็จะเลือกเฉดได้ตามใจชอบให้เข้ากับตัวสีบ้านหรือว่า เป็นสีที่เพื่อนๆเราชอบใช้สีอะไรก็ให้เลือกนะฮะ ซึ่งสียอดนิยมก็จะมีอย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณ10 กว่าสี นะฮะ ส่วนถ้าเผื่อเราต้องการเราก็เลือกใช้ให้เหมาะกับบ้านนะฮะเหมาะกับผนัง แล้วเราก็จะได้สิ่งที่พอใจพึงพอใจ ที่เราต้องการนะฮะ เพราะว่าเฉดสีมันจะไล่ๆกันโซน ถ้าเผื่อเราเป็นบ้านสีครีมก็ต้องควรใช้สีชุดไหนก็ดูเลือกเอา นะฮะมันจะมีเฉดบอก แต่ราคาก็ไม่ได้ หาซื้อได้นะฮะมัน ราคาก็ไม่ได้สูงนัก ครับผมก็เลยนำเรียนสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้เพื่อน ได้ทราบเพราะเมื่อก่อนผมจะทำงานด้านนี้มากก็เลยมีแคตตาล็อกที่ทางบริษัทให้มา ผมก็เลยนำเรียนให้เพื่อนๆได้ทราบว่า ก่อนเราจะซื้อให้ตัดสินใจเลือกกันให้ดีนะครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ